หรือว่าแท้จริงแล้ว Girlfriend คือ Imposter มาตลอด โยดีครับทุกคนอยู่กับผมเก้าง่ายนายอีซี่วันนี้ก็มาอยู่กันใน mod ไม่ใช่ mod สิ มันเรียกว่า <laughs> skin ตัวละครใน Friday Night Funkin' นะครับ แต่ว่าเป็นแบบว่า <coughs> แนว Among Us แล้วก็เป็นตัวละครของ Boyfriend Girlfriend แล้วก็ Pico นะทุกคน เดี๋ยวไปดูกันในเกมเลยกว่าว่าเป็นยังไงกันบ้าง ไปกันเลย
3, 2, 1, go!
โอ้โห <laughs> ดูแล้วช่างซัส เห็นแล้วอยากลงท่อ ไป Girlfriend นั่งสบายใจเฉียบ <laughs> เฮ้ย เห็นแล้วต้องกด report เพื่อส่งออกไปนอกยาน โอเคก็ประมาณนี้นะครับทุกคน ถ้าเกิดว่าจะให้ได้อรรถรสเนี่ย ต้องเอาไปเล่นกับ mod Imposter ตัวสีเขียวๆอ่ะ นั่นแหละ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับทุกคน ขอตัวไปนอนก่อน บ๊ายบาย